ณ มหาลัยแห่งหนึ่ง มีนักศึกษาคนหนึ่งชื่อน้ำผึ้ง ซึ่งกำลังจะเรียนจบในอีกไม่กี่วัน และอีกไม่กี่วันน้ำผึ้งก็จะอายุครบ 22 ปี วันนั้นน้ำผึ้งก็ฝันถึงย่าของตนเองอีกครั้ง
นี่หน้าตา
หลังจากย่าเสียไปตั้งแต่ปีก่อน ซึ่งแต่ก่อนเคยฝันเห็นเดือนละครั้ง แต่ช่วงหลังๆฝันเห็นเกือบทุกวัน ย่าพูดแต่ประโยคเดิมๆซ้ำๆทุกครั้ง
ทำไมวันนี้ท้องฟ้าดูมืดครึ้มจังเลย
เอ้ามาแล้วเหรอหลาน มาแล้วเหรอหลาน
ค่ะ
ไปเข้าบ้าน แค่นั้น
ทำไมวันนี้ไม่ฝันถึงย่าเลย
ประมาณตอนเย็นๆย่าจะมาหานะ
อ๋อค่ะคุณลุง
น้ำผึ้ง ไปห้องย่าหน่อย
ค่ะลุง เฮ้ย ปล่อยปล่อยจะทำอะไรหนู ปล่อยนะ ลุง นี่มันอะไร
บ้านเรามีธรรมเนียมนะ น้ำผึ้งก็รู้เนี่ยว่าย่าเราเป็นร่างทรง ซึ่งบ้านทั้งบ้านเราน่ะ มีน้ำผึ้งแค่คนเดียวที่เป็นผู้หญิง เพราะงั้น
ไม่ หนูไม่อยากเป็น ไม่ อย่าทำหนู ปล่อยนะ พวกมึงพอแล้ว